เป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะสาจะมาแชร์เมนูอาหารง่ายๆแล้วก็ได้สุขภาพดีด้วยนะคะเป็นเมนูปลาแซลมอนกับซอสเทอริยากิค่ะส่วนตัวซอสเทอริยากิที่สาจะใช้วันนี้นะคะเป็นซอสเทอริยากิของ Kikkoman นะคะ Kikkoman ตัวนี้จะเป็นตัว Honey กับ Pineapple นะคะวิธีทำก็ง่ายมากๆแค่เอาซอสเทอริยากินะคะราดลงไปบนปลาแซลมอนแล้วเคล็ดลับหนึ่งที่สาชอบมากๆคือสาจะใส่ ginger เข้าไปด้วย ginger ก็คือขิงนะคะก็ใส่ลงไปหมักพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำได้ทั้งบนเตาแก๊สนะคะก็คือการย่างบนเตาแก๊สหรือจะย่างบนเตาบาร์บีคิวหรือว่าจะอบในเตาอบก็ได้นะคะวันนี้สาจะใช้เป็นวิธีการย่างบนเตาบาร์บีคิวนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวสาจะโชว์ให้วิธีทำง่ายมากๆค่ะเดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะคะ นี่คือปลาแซลมอนที่สาใช้วันนี้นะคะสาจะใช้สามชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ปลาแซลมอนตรงนี้ที่สาใช้นะคะจะเป็นตัวออร์แกนิกนะคะ แล้วก็นี่คือขิง เป็นขิงที่สาหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะหั่น สับๆไว้ให้มันเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วนี่ก็คือซอส ที่สาจะใช้ทำวันนี้นะคะตัวนี้ Honey Pineapple นะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ประเทศไทยนะคะง่ายมากไม่ว่าจะเป็นที่ Lotus หรือว่าที่ Shopee นะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ สาขอ move ของแป๊บหนึ่งนะคะ จะเอามาให้ดูใกล้ๆวิธีการทำนะคะเป็นวิธีการทำที่ง่ายมากๆนะคะก็แค่เอาซอสเทอริยากินะคะราดลงไปแล้วก็เอา ginger ก็คือขิงใส่ลงไปแต่สาจะเริ่มจากการใส่ขิงก่อนนะคะ เราก็จะใส่ขิงลงไปเลยถ้าใครชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะเอาตามสบายเลย สาชอบขิงมากๆนะคะสาก็จะใส่ให้มันเยอะหน่อย แล้วพอเวลาเอาไปย่างเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่หอมมากๆนะคะกับขิง ปึ๊บอันนี้ โอเค สาก็จะใส่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือขิงเนี่ยมันเป็น เหมือนกับยานะคะ ที่ช่วยเกี่ยวกับพวกท้องอืดท้องเฟ้อทั้งหลายแหล่นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยสาแนะนำให้ทานขิงเลยเนาะสาอาจจะใส่เยอะ <laughs> เยอะไปหน่อยเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบขิงนะคะก็ใส่นิดเดียวก็ได้หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็แล้วแต่นะคะตามสะดวก สาก็จะแกะซอส แล้วก็จะราดลงไปเลยค่ะ ราดลงไปเลย เป็นวิธีทำที่ง่ายมากๆนะคะ จะชอบซอสเยอะๆนะคะ หมักไว้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค จะใช้ไปครึ่ง ใช้ไปครึ่งขวดได้เนาะ แล้วก็หาแปรงนะคะ มา เกลี่ยเกลี่ยซอสให้มันทั่วๆตัวแซลมอนนะคะ เอาให้ทั่วเลยนะจ๊ะ เวลาหมักออกมาเนี่ย มันจะได้ทั่วถึงนะคะ ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปนะคะ แหม แค่นี้ก็ดูหน้าตาน่ารับประทานแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับสาวๆที่ต้องการที่จะลดหุ่นนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าโอ๊ยกินไก่นะคะ กินอกไก่มา หลายวันแล้วนะคะ เบื่อมากไม่รู้จะกินเมนูไหนดีนะคะ สำหรับ สาวที่ลดหุ่นนะคะ สาแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ แน่นอน ตอนนี้สาก็ลดหน้าท้องอยู่เหมือนกัน <laughs> ถึงได้แนะนำเพื่อนๆนะคะ โอเค เท่านี้ละค่ะ ก็เสร็จแล้ว และ และนี่ก็คือหน้าตาของปลาแซลมอน ซอสเทอริยากิ หมักกับตัวขิงนะคะ หน้าตาน่าทานไหม โอ้สาก็จะหมักไว้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย ครึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยประมาณสัก บ่ายสอง กว่าสาจะทำ กับข้าวเย็นเนี่ยก็ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะคะ ก็จะหมักไว้ นานหลายชั่วโมงหน่อย อย่างที่บอกนะคะ ยิ่งหมักนานเท่าไหร่นะคะ ซอสมันยิ่งเข้าไปถึงข้างในเนื้อปลาแซลมอนนะคะ จะเป็นอะไรที่ชุ่มซอสมากๆนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเสร็จแล้ววิธีการทำง่ายไหม ง่ายมากๆนะคะ ง่ายแบบสุดๆ แล้วก็อร่อยมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะนำเมนูนี้ไปลองทำดูที่บ้านนะคะ ยังไงลองส่งรูปนะคะ หรือว่าส่งคอมเมนต์มาให้สารู้ด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เพื่อนๆลองเอาไปทำดูแล้วเนี่ยออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็อร่อยถูกใจหรือเปล่า ยังไงวันนี้สาต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามาชมสา ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่เพื่อนๆเปิดเข้ามาชมสานะคะ อย่าลืมคลิก subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้สาด้วย เพื่อที่ว่าครั้งหน้าสามีไอเดียดีๆใหม่ๆนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ